จุดจบของจุดเริ่มต้นนะคะ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ BEARHOUSE จะปิดตัวลงแล้ว ปิดสาขาแรกนะคะ ที่เราเปิดมาประมาณ สองพันสองร้อยหกสิบเอ็ด วันนะคะ สาขานี้เป็นสาขาอยู่ในความทรงจำเรามากที่สุดนานที่สุดสร้างให้คนรู้จักมีพนักงานที่อยู่นานที่สุดก็อยู่ที่สาขานี้เหมือนกัน คนนี้คืออยู่ตั้งแต่วันเปิดสาขาวันแรก
ห้าถึงหกปีได้
ห้าถึงหก ปีอยู่ตั้งแต่วันเปิดสาขาวันแรกเลยป่ะ
วันเปิดสาขาวันแรกครับ
นอกจากน้องปันนะยังมีอีกท่านหนึ่งท่านปู่คนนี้นะคะ อยู่นานสุดเลย หลายๆคนนะคะ เห็นคลิปนะคะที่ BEARHOUSE อ่ะเคยมีลูกค้าตั้งแต่ตรงนี้ยาวไปถึงตรงบันไดเลยนะคะ แล้วก็เคยสร้างตำนานยาวไปถึงตรงพารากอนนะคะ ซึ่งสาขานี้นะคะ สอนเราอาการเยอะมากๆ เพราะวันแรกที่เราเปิดร้านอ่ะ เราไม่รู้จักคำว่าผู้ออกแบบ เราไม่รู้จักคำว่าผู้รับเหมาทำทุกอย่างเองหมดเลย ไม่รู้ว่าหน้าที่เนี่ยใครต้องทำสาขานี้ตอนวันเซ็นสัญญาใช่ปะเราไม่รู้ว่าเราจะเปิดร้านทันหรือเปล่า ด้วยความที่แบบอยากทำต้องทำให้ได้ ก็เลยรีบเซ็นสัญญาก่อน สรุปแล้วก็คือปล่อยร้านอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยประมาณสามเดือน เราอะชอบย้อนไปดูสองคลิป ก็คือคลิปแรกก็คือความทรงจำล้ำค่าของคนบ้าชานมอันนึงก็อีกคลิปหนึ่งคือปิดตัวร้านไอติม วันที่เราปิดร้านไอติมนะคะ เราก็ได้แจกไอติมด้วยแจกฟรี จาก BEARHOUSE นะคะ อยากฝากทุกคนว่าถ้าเกิดใครมีความฝันนะคะ ก็ลงมือทำถึงมันจะเหนื่อยหน่อยแต่เรามองย้อนกลับไปอะเราจะไม่มีวันเสียใจกับสิ่งที่เราเลือกลงมือทำไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาแจกชานมด้วยสำหรับใครที่มาหากันนะคะ อร่อยมาก หนึบมาก อร่อยมากเลยค่ะสดชื่นมาก
เป็นชานมที่ถูกต้อง รู้สึกว่าชีสที่นี่มันอร่อย
นี่คือแก้ว original นะคะ เมื่อหกปีที่แล้วนะคะใช้แก้วนี้คือปกติไม่มีสาขาไหนมีแล้วนะทำไมเก็บแก้วอันนี้กันไว้อะ น่าจะมีประโยชน์ ก็คือวันนี้แหละสาขานี้อยู่ถึงวันที่สิบเจ็ดนะสาขานี้เดี๋ยวจะปิดร้านเดือนหน้า ก็อยากขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ที่มาหากันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะหลายๆคนแต่ก่อนก็ต้องมาสาขานี้สาขาเดียวใช่ไหมคะตอนนี้ BEARHOUSE ก็เดินทางถึงสาขาที่ สี่สิบสี่ แล้วนะคะ เพราะว่าความฝันของพวกเราตั้งแต่วันแรกนะตั้งใจว่าเราอยากเป็นแบรนด์ชานมคนไทยที่ไปเปิดสาขาที่ต่างประเทศให้ได้นะคะสำหรับลูกค้าสาขาสยามนะคะ ไม่ต้องกังวลเพราะว่าพวกเราไปเปิดที่ เอ็ม บี เค ชั้น เจ็ด แทนนะคะ แล้วเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพด้วยฝากทุกคนไปหาที่ เอ็ม บี เค กันนะคะ